แต่ก็ทำให้โลกนี้สว่างได้
อาตมา
อันนี้ก็มีอยู่ในพระไตรปิฎก
ชื่อพระมหาเจริญ
ภาวะพุทธ
ติขยาโน
เกิดมาจากก๊อกเกิดมาจากของสปอร์ต
เป็น ศิษยานุศิษย์วัด
เมื่อเบ่งมา
ประยุรวงศาวาส
สวยงาม
นักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวง
อันนี้ก็เป็นภาษา
รุ่นที่ 3ตอนนี้จำพรรษาอยู่ที่
ที่ทำให้มองเห็นภาพ พ่อแม่ที่ไม่บริสุทธิ์คือโจรปล้นความภาคภูมิใจ
วัดสารด่าน อำเภอเกาะลันตา
อันนี้อยู่ในเรื่อง
จังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นแดนท่องเที่ยวอยู่ใกล้ทะเล
อันนี้เปรียบเทียบ
ก็ตั้งแต่
ความภาคภูมิ
ได้มาร่ำเรียนฝากตัวเป็นศิษยานุศิษย์ของวัดประยูรวงศาวาสนี้
ลูกนะ
ก็รู้สึกว่าเกิดความภูมิใจ
ทีแล้วก็ป้อนลูก
แล้วก็เกิดกำลังใจ
ครับ
ที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ที่ว่า ปีหนึ่ง
โดยคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
มีส่วนร่วมแล้วก็มีความภาค
การสั่งสอนมันก็ต้องมีเคล็ดลับ
เป็นผลงานที่
ต้องมีความฉลาด
พ่อ
มีความรอบรู้มีลูกเล่น
อันนี้ก็เป็นวิธีการเผยแผ่
ซึ่งที่นี่สำนัก
วิธีการเผยแผ่
วัดประยุรวงศาวาสถือว่าเป็นต้นตำรับของการเทศนา
นำเอาพระ
ตำรับตำราสาลิกาป้อนเหยื่อ
สยามรัฐ
ซึ่งทุกคน
ฉบับที่
ถ้ามีโอกาส
จัดทำขึ้น
พระเพื่อนสาธมิกทั้งหลายที่เป็นนักบวชอยู่
นะครับ
ถ้ามีโอกาสใคร่ขอเชิญชวน
ฉบับนี้เดิม
ให้มาอบรมการ
ครับ
เรียนเทศนาที่วัดประยูรวงศาวาสให้มากๆ
ใน
เพื่อจะได้นำไปใช้ประโยชน์
ยุคสมัย
หลังจากการที่อบรมผ่านไป
สมเด็จพระจุลจอม
นะ อาตมาเองก็ได้นำความรู้ตรงนี้ไปใช้อบรมสั่งสอน
เป็นยุคสมัยแรก แบบการจารึก
ขึ้น ธรรมาสน์บ่
การสืบทอดพระไตรปิฎก
อย ทำให้มีความกล้ามีความเฉลียวฉลาด
แผ่
และมีหลักการที่จะเทศนาให้ญาติโยมเข้าใจได้อย่างถ่องแท้
จากนวัตกรรมของการ เดิมทีเนี่ยเผยแผ่พระไตรปิฎกเราทำมาประมาณ
ฉะนั้นเป็นคุณแท้ๆ
2,000 ปี